สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับแฟนเวลชาแนลค่ะ มื้อนี้เราจะมาอัปเดตเห็ดก่อนที่อัน โอ๊ย ข่อยว่าหักตลก ก่อนที่ข่อยได้มาว่าสิมาเปิดเบิ่งว่าเห็ดมันสิออกบ่ วันนี้เลยมาเปิดเบิ่งแล้วสิฮุดน้ำมันน่ะนะ ก่อนที่เราว่าเชื้อมันจะตายนะทุกคน ที่ว่าข่อยย่านว่า เนี่ย ที่ข่อยย่านว่ามันบ่ออกอ่ะ มันกำลังจะออกจ้า หมู่เจ้าเบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่ง มันเป็นขาวๆ เลยดิ นางกำลังจะออก เนี่ย นางเป็นขาวๆ แบบนี้เลยทุกคนค่ะ นี่ นางเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นขาวๆ กำลังจะออก มันจะมีสองก้อน แต่ว่าก้อนนี้ก็สิบ่เป็นหลายส่ำก้อนนี้เด้ ก้อนนี้ก็คือกัน ว่าน้ำมันเข้าไปย่านมันบ่ออกนั่นแหม เนี่ย นางเป็นแบบนี้เลยค่ะ นางกำลังจะออก นี่ไง นางเป็นแบบนี้ก็เลยย่านว่านางบ่ออกจังซี้นะ แต่นางกำลังจะออก อันนี้นางก็กำลังจะออก แต่อันนี้นางก็ไม่ได้เป็นเยอะอย่างนี้นะคะ หมู่เจ้าถามมาอัปเดต ถ้าเบิ่ง ถามมาอัปเดตเราเด้อ ว่าเราสิเป็นแนวใด แล้ววันนี้เรามาเปิด อันนี้ก็กำลังสิออก อันนี้ก็กำลังสิออก แต่ว่าเหมือนกับว่าเราเก็บไปแล้วรอบนึงนะนี่ทุกคน แต่เชื้อมันออกเร็วมากเลยรอบนี้ นะเจ๊ โอ้ ก้อนนี้มันเป็นเสียไตก็บ่รู้ ว่ามันคือก้อนนั้นบ่นี้เนาะ เดี๋ยวข่อยสิเอาจุกใส่มันไว้กัน ข่อยย่านคือก้อนของยานี่อยู่อันนี้ แต่ว่าข่อยว่าข่อยหักตะเก็บไปนะ อันนี้มื้ออื่นก็สิได้เก็บ อันนี้เราเก็บไปแล้ว เชื้อ อันนี้เราก็เก็บไปแล้วนะจ๊ะ อันนี้เก็บไปแล้ว กำลังรักษาแผลหน้า อันนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อนะสิได้เก็บ อันนี้ก็กำลังออก ก้อนนี้เก็บไปแล้ว ก้อนนี้เก็บไปแล้ว อันนี้พ่อหักไปดึงไปเมื่อวานนี่มั้ง พ่อเรามาอันนั่นให้ ชุดใหม่ เราเก็บไปหนึ่ง ไปสอง แต่กำลังสิออกนั่น ก็หลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวข้อยสิเบิ่งก่อน อันนี้เก็บไปแล้ว ยังบ่ได้ออก มันน่าสิออกไล่ๆ กัน อันนี้ก็ก้อนใหม่ ก้อนนี้ข่อยแฮงย้านมันบ่ออก ซุมนี้เดี๋ยวหนาสิออกนะคะ เดี๋ยวเราจะดึงเห็ดเลย เห็ด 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 มื้อนี้ได้สามก้อนหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าเฮาหักตะเกียบไปนะคะ มันก็เลยอันนี้ แล้วรอบต่อไปมันอาจสิออกแบบไล่ๆ กันพึบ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 เลยจังซี้นะ นี่หักตะเกียบตัวนี้ บ่ได้หดน้ำมันมื้อเดียวบ่ได้เลยเด้นี่ ต้องหดเช้าแลงสั่นเหี่ยวพุ่นเด้ เนาะ เดี๋ยวเราจะเก็บเลยนะคะ อันนี้หลัดใหม่นี่ โอ้ ออกเป็นเบิดหมด นางก็สิรักษาแผลหน้านางได้บัดนี้พี่น้อง ก้อนขี้ให้ก็ว่านึกว่ามันสิบ่ออกเนาะ ออกอยู่ ก้อนนี้คือกันนะ โอ้ ก้อนนี้ก็แม่นในที่ข่อยว่า แต่ว่าเชื้อนางยังเดินอยู่ไง เชื้อนางยังย่างอยู่น่ะนะ นี่ดิ ได้นะพี่น้อง บ่ได้เอากระต่ามา นึกว่ามันยังบ่ออก นึกว่ามันเบิดแล้ว ข่อยก็สิได้แกงใส่ไก่บ่วะ แกงใส่ไก่กินไปเฮ็ดงานเท่านั้นตั๊วเนาะ จะว่าบ่ ได้สามดอก ได้สามก้อน เดี๋ยวข่อยสิหดน้ำลาวก่อน คราวเดียว หมู่เจ้าถ่าอยู่นี่ เดี๋ยวข่อยไปเปิดน้ำก่อน ออกก็หลาย นี่ ทางนี้ผักบุ้ง เพิ่นว่าอัน อากาศแฮ่งสิเย็นแฮ่ง มันแฮ่งสิบ่คายออก แม่นบ่พี่น้อง ผู้ใดฮู้คอมเมนต์เข้ามาแหน่เด้อ อากาศบ่ค่อยเย็นนั่นนะ นี่ล่ะ ข้อยหยุดมื้อวันพุธนี่ล่ะ ข้อยสิเฮ็ดคอกให้นาง ข้อยสิเอาขึ้นตั้งนี่เลย ค่อยสิง่ายแหน่ ว่ายังบ่ได้เฮ็ดอันนั้นใส่ เรียบร้อยละพี่น้อง หดเรียบร้อยละ เดี๋ยวข่อยก็สิเอาผ้าปกนางเด้อ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หมู่เจ้าเบิ่งต้นอันนี้ข่อย แคนตัส ยังบ่ได้ย้ายกระถางอยู่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะ พี่น้องช่องแปรแววชาแนลนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ